สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน วันเอ่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ ยังปลูกมันไม่เสร็จนะคะทุกคน
ปีปีใหม่แต่งานเก่าเรา
บอกว่าอย่าพูดฉันจะพูดเองถีบแม่งเลย
เก่าเก่าเหมือนเดิม
<laughs>
มา นี่ มาจับมันนี่
เอาเอาลง
เฮ้ยลืมเอาไม้ เอาค้อนมาตี
เอาจุยโกนอยู่ละสั้น
นี่นะ คุยกันนับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
นี่นกนี่เบาเบาใจก็ได้ตัว
เหม็นอ่ะโอ้โหกูเมาไอ้นี่แหละไปทางนู้น
เอาตรงไหนตรงนี้เลย
เอาค้อนใหญ่มาแป๊บนึงไป ค้อนใหญ่อู้ยไฟ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเติ้ลขวัญเหมือนเดิมนะคะทุกคน ปีใหม่ปีนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เติ้ลขวัญก็ปลูกมันยังไม่เสร็จนะคะนี่ ตอนนี้ก็เช็คสภาพรถก่อนนะคะ
มาไม่สวัสดี มาไม่สวัสดีปีใหม่เลยจ๊ะ
สวัสดีแล้วไม่ได้ยินยังไงหูตึงไง สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเติ้ลขวัญนะคะ เปิดศักราชใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้เติ้ลขวัญก็ยังปลูกมันไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวพา มาชมนะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมนะคะ เตรียมพื้นที่ในการตัดมันนะคะ เตรียม ตรงนี้คือเตรียมนะคะ ตอนนี้ก็รอค้อนอยู่นะคะ ให้ลูกชายนะคะลองแม็ก เอาค้อนมา เพื่อที่จะทุบไม้ ตรงนี้ให้มันแน่น ตรงนี้มันยังไม่แน่นพอนะคะ ก็เลยรอไปก่อน ตรงนี้ในช่างนะคะ ตรงนี้ก็รถไถนะคะ เช็คสภาพเรียบร้อยเตรียมปลูก ตรงนั้นก็คือที่นั่งปลูกนะคะ อันนี้ก็คือที่แช่ต้นพันธุ์นะคะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่า เราเอาน้ำเก่ามาเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำเก่านะคะ ตรงนี้ก็ประมาณสองไร่นะคะทุกคน สองไร่กว่า เราจะปลูกแค่วันเดียว คือที่นั่งปลูกมันนะคะ ก็ที่ใส่ปุ๋ย ปีนี้เราลงทุน ก็ไม่กี่พันนะคะทุกคน ปุ๋ยก็ใช้ราคาถูกที่สุด เดี๋ยวมาชมบรรยากาศตอนตอนตัดต้นมันนะคะ ทุกคนเปิดศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องเติ้ลขวัญนะคะ เติ้ลขวัญก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา การงาน อืม การงานราบรื่น แล้วก็เจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ เอาดีๆ ตราช้าง บำรุงดินแล้วก็ สิบแปดสี่ห้า ผลผลิตจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้นะคะ ให้แต่มันงอก ให้แต่มันมันงอก เทใส่เข้าไปใน ภาชนะนะคะ ถังใส่ปุ๋ย
มัวรีบรีวิวยังกับมัวจะไปทำอะไร จึงดูกำมูจะได้ จะต้องมือคลอง อันนี้ทายกับทายทาย บ้านพลิงด้วยกัดทานูตัว
แม็กมาจับให้พ่อหน่อย เตรียมตัวจับ ทางนู้นดิวางทางนู้น อู้ทางนี้มันล้น ไม่ใช่วางข้างบนทับกันนะ เออ ตรงนั้นแหละ โอเค พอ
บ้านกลางพ่อบอก
เธอถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ ถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ถ่ายรูปตอนที่ฉันปลูก
ถ่าย ถ่ายคลิปหรือถ่ายรูป
ฮะ
ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายตอนไหนวะ
ถ่ายตอนปลูกนี่แหละเธอลงมาเธอลงมาถ่ายหน่อยได้ไหม
ได้
กดก่อนก็ได้กดก่อนก็ได้
อันนี้กดแล้วเหรอ
กดแล้วกดก่อนกดก่อน